พอแล้วจ้ะพี่น้องที่ตามหา เปิดบักงามเลยจ้า เบิ่งเพิ่นหัวแต่ออกใหม่ๆเลยจ้ะ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้า บักงามเลยจ้า อยู่ใกล้ๆกัน อืม มื้อนี้อิ๋วมาตามล่าหาอันนางสาวไทยเด้อจ้ะ เอาแบบขางามๆเลยมื้อนี้ มาแล้วจ้า นางสาวไทย โอ้ย พู้นน่ะ ขางามคัก บักยาวเลยจ้า พู้นน่ะ ป๊าด ดอกนี้จ้า โพดโพบักโมบักแตง โอ้ย คักแน่ อือ ฮึ จ้ะ อืม ดอกนี้จ้ะ มาใกล้ๆกันจ้ะ เก็บได้เรื่อยๆเด้อจ้าพี่น้องจ้า อืม ป๊าดพี่น้องจ้า เบิ่งดอกนี้จ้า เฮ้ย พู้นน่ะ โอ้ สม สมให้มารอบสอง มื้อนี้มาซ้ำป่าเก่าเด้อจ้า ใกล้ๆกัน ได้ป่าใหม่อีกแล้ว ได้ป่าเพิ่มอีกแล้วจ้ะ อันนี้ก็นางงามเห็ดผึ้งจ้า เห็ดผึ้งขาลาย อยู่เห็นเพิ่นเอิ้นเนาะ งามคือกันจ้ะ เพิ่นหัวแต่ออก ใกล้ๆกันมานี่ก็ได้อีกดอกหนึ่งจ้า เบิ่งดูจ้ะพี่น้องจ้า อืม ขาแน่นๆเลยเนาะจ้ะ อืม คักแน่แท้จ้า นี่แหมเฮอ อันนี้คือเห็ดผึ้งเผือกบ่จ้ะ งามงาม อิ๋วบ่มั่นใจเนาะ เอาเพิ่นไว้นี่ละเนาะ พญาพญาเห็ดน้อยจ้า อยู่ใต้ขอนพี่น้องจ้า บักเอิบเลย บักเอิบบักเอบเลยจ้ะมึงโอ้ยพูน่ะ ค่ะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ม่วนอยู่ผู้เดียว ม่วนอยู่ผู้เดียว ติ้ว ขอบคุณครับ จิ้ว จิ้ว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  เดนมาร์กก็มีภูเขาด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ มีภูเขามีทะเลจ้ะ สุดลูกหูลูกตาเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ งามงามจ้ะ